คู่นี้เป็นคู่แรกนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับเป็นทีมงานของ วัยรุ่นไตต่ำนะครับ เสื้อดำนะครับเป็นทางด้านของแจ็คร้อยแรงม้านะครับควงคู่กับเสกสรรทับทองอดีตทีมชาติไทยนะครับส่วนฝั่งโน้นเป็นทีมงานของ เต็นท์มังกรเอนะครับ ทางด้านของโกมลต้นชาลีนะครับควงคู่กับทางด้านของกอเลียนะครับ เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี มีบล็อกเกมอยู่ที่21แต้มไม่มีเดียวนะครับ เป็นคู่แรก ในรายการสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ FC ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ทุกๆท่านนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงวอร์มอยู่นะครับอบอุ่นร่างกายนะครับ เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวนะครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับ ใครชนะก็เข้าสู่ในรอบต่อๆไปนะครับ เงิน 100,000 บาทสำหรับค่ำคืนนี้จะเป็นของใครนะครับตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ ดาวดังทั่วประเทศนะครับโคจรมาเจอกันในวันนี้นะครับ เอาละฮะจังหวะนี้จะลอยแรงมาหัวเต็มข้อนะครับเป็นแต้มของฝั่งทาง
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
วัยรุ่นไต่ต่ำนะครับขยับขึ้นนำแล้วนะครับ1-0 แต้มนะครับ การแข่งขันนี้จะนับแบบแต้มไหลนะครับเกมอยู่ที่21แต้มนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของทีมงานวัยรุ่นไต่ต่ำได้เสิร์ฟนะครับโดยเสกสรรทับทองนะครับอดีตทีมชาติไทย เกมเสิร์ฟคือลูก topspin นะครับหนักแรงนะครับ เสิร์ฟท้ายคอร์ตนะครับ ไม่เข้าเส้นนะครับ
1-0
แต้มนะครับ1-0นะครับเสกสรรทับทองนะครับไล่หน้าซ้ายไปหาทางด้านกอเลียเปิดโกมลต้นชาลีไหลเข้ามาลูกนี้แต่หยอดเอานะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับฝั่งทางด้านของเต็นท์มังกรเอนะครับ
ตะกร้อดี เป็นมังกรเอได้แต้ม
ขยับมาเป็น1-1นะครับ สลับกันเสิร์ฟนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของโกมลนะครับได้เสิร์ฟลูกนะครับได้ส่งลูกฝั่งทาง เต็นท์มังกรเอนะครับ
1 เท่า
1-1นะครับ โกมลเสิร์ฟโอ้ยจ่อเข้าช่องกลางนะครับเสิร์ฟเอสนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
พลิกขึ้นนำเป็น2-1แล้วนะครับถือว่าออกลูกเสิร์ฟดีนะครับโกมลนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของวัยรุ่นไต่ต่ำได้เสิร์ฟบ้างนะครับแจ็คลอยแรงม้านะครับ สามารถยืนบังลายได้นะครับ
1 2
1-2 นะครับแจ็คร้อยแรงม้า กดหลังเท้าไปนะครับกอเลียเปิดโกมลไหลลูกหนีโอ้โหเตะสาดยาวตะกร้อลูกนี้
ก็ดีเป็นมังกรเอได้แต้ม
นะฮะทางด้านของกรรมการชี้ลงนะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางด้านของเต็นท์มังกรเอนะครับ ขยับขึ้นนำเป็น3-1แล้วนะครับ
ก็ดูด้วยดิ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางเต็นท์มังกรเอได้เสิร์ฟนะครับ ทิ้งห่าง2แต้มแล้วนะครับ นับแบบแต้มไหลนะครับผลัดกันเสิร์ฟนะครับ
3-1
แต้มนะครับ3-1เกมเสิร์ฟของกอเลียนะครับ ตรงนี้วัดมาหาแจ็คร้อยแรงม้าเปิดเสกสรรทับทองไหลขยับเข้าไปลูกนี้โอ้โห
ดี
เตะจังหวะนี้ท่วมบล็อกนะครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
ไล่มาเป็น2-3แต้มเดียวทันนะครับ เตะสูงนะครับทางสลับทางด้านของแจ็คร้อยแรงม้านะครับ กระโดดบล็อกถ้าบล็อกต่ำนี่ท่วมแน่นอนนะครับ ออกนิดเดียวเองให้ลงละถูกแล้วค่ะ <laughs> ครับผมสวัสดีคุณเฟียสหนองบัวนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีหลายๆท่านนะครับคุณแจ็คบางปูนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์ยาวๆไปนะครับให้ FC ที่อยู่ทางบ้านได้รับชมไปด้วยกันนะครับ
2-3
2-3นะครับเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองนะครับท็อปสปินอัดไปหากอเลียเปิดไม่ออกต้องลากเล่นนะครับจังหวะนี้ โอ้ตีหัวไม่ข้ามเอาแล้วครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับทางวัยรุ่นไตต่ำนะครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
ไล่มาเป็น3-3แล้วนะครับ ใครทำแต้มได้ก็ไม่มีผลนะครับสลับกันเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับ ผลัดกันเสิร์ฟ ฝั่งละคนนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของเต็นมังกรเอได้เสิร์ฟนะครับ
3
โดยโกมลต้นชาลีนะครับ
เท่า
3-3นะครับ มาช่องกลางลูกนี้ไม่ข้ามนะครับเสียแต้มนะครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
เป็นฝั่งวัยรุ่นไตต่ำพลิกขึ้นนำแล้วนะครับเป็น4-3นะครับ
4-3
เป็นเกมเสิร์ฟของแจ็คร้อยแดงม้านะครับ4-3กดหลังเท้าไปโกมลรับสบายนะครับลำเลียงมาหัวเสาเตะลูกนี้ทัดบล็อกเสียนะครับทางด้านของแจ็คร้อยแดงมาไปโดนตาข่ายนะครับ
เสียครับ วัยรุ่นตายต่ำโดนตะข่าย เป็นมังกรเอได้แต้ม
ฝั่งทางด้านของเต็นท์มังกรเอนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็น4 เท่านะครับ เบียดกันเม็ดต่อเม็ดนะครับดูว่าใครจะพลาดเยอะกว่ากันนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของกอเลียได้เสิร์ฟนะครับ
4 เท่า
4-4 นะครับ กอเลียอัดมาหน้าซ้ายลูกนี้ออกนะครับ
ลูกออกวัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
เป็นฝั่งวัยรุ่นไตต่ำพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น5-4 นะครับ
ถ้าลูกมาจากหลังอะมันหยอดอย่างเดียวแหละมันเตะไม่โดนหรอก
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของวัยรุ่นตายต่ำได้เสิร์ฟนะครับโดย เสกสรรทับทองนะครับ
5 4
แต้มนะครับ5-4 นะครับ อัดไล่หน้าซ้ายลูกนี้ออกนะครับ
ลูกออก เป็นมังกรได้แต้ม
ตามตีเสมอนะครับสำหรับเต็นท์มังกรเอนะครับ กลับมาเท่ากันเป็น5-5 นะครับ เพจอะไรนะครับ เพจตะกร้อไฟเตอร์ครับ
5 เท่า
แต้มนะครับ5-5 นะครับโกมลต้นชาลีนะครับออกเกมเสิร์ฟดูว่าจะกดหาใครนะครับ ไหลสายมา จังหวะนี้
ลูกออก
ตะกร้อออกนะครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
เป็นฝั่งทางวัยรุ่นไต่ต่ำพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
6 5
6-5 นะครับเกมเสิร์ฟของแจ็คลอยแรงม้ากดหลังเท้าไปนะครับกอเลียเปิดโกมลไหลลูกหนี เตะหนีบล็อกออกนะครับได้อีก1แต้มนะครับ
ลูกออก วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
ฉีกหนีออกไป2แต้มแล้วนะครับทางวัยรุ่นไต่ต่ำนะครับ นำเป็น7-5 แต้มนะครับ เกาหลีชัดเจนครับนะครับคุณบุญยงพัวแก้วนะครับแจ้งความชัดเจนมาจากเกาหลีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับชาวเมียนมาก็เมงการาบานะครับยินดีต้อนรับนะครับ นับแบบแต้มไหลผลัดกันเสิร์ฟนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของ เต็นท์มังกรเอได้เสิร์ฟนะครับโดยกอเลียนะครับ
5 7
5-7 นะครับ2แต้มทันนะครับ จี้มาช่องกลางนะครับแจ็คเปิดสวยเสกสรรไหลเข้าไปจ่อหัวนิดอย่างนี้เรียบร้อยนะครับได้อีก 1 แต้มนะครับ
วัยรุ่นตายต่ำได้แต้ม
ฉีกนี้ออกไปเป็น8-5 แล้วนะครับ เตะท่วมนะครับแจ็คลอยแรงม้านะครับ แชร์เลยเด้อครับผมสวัสดีทางด้านของป๋าสำราญนะครับเข้ามารับชมแล้วก็แชร์ให้นะครับขอบคุณด้วยนะครับ
จี้มันคนเดียวไปเลยไม่ต้องไปกินขวาหรอกตรงๆนะตรงๆไปเลย
8-5
แต้มนะครับ8-5นะครับเสกสรรทับทองอัดไปหากอเลียเปิดไม่ออกนะครับ ขยับมาลากมาเอาละครับง่ายแล้วลูกนี้โรยเข้าไปแจ็คลอยลงมากดเรียบร้อยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
หนีออกไปเป็น9-5แล้วนะครับ โอ้จังหวะนี้ทางด้านของเสกสรรทับทองนี่จี้ไปหาตัวทำเปิดไม่ออกนะครับต้องลากเล่นตีหัวประคองมาก็โดนทำโทษไปนะครับ
เอาไงระวังช่องกลาง
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านของ เต็นท์มังกรเอได้เสิร์ฟนะครับ
5-9
5-9นะครับ โกมลนะครับเจาะหน้าซ้ายเสกสรรในซ้ายธรรมชาตินะครับไหลเข้าไปแจ็คลอยลงมาหวดวู้ท่วมบล็อกนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
ขยับไปเป็น10-5แต้มแล้วนะครับทิ้งห่างอยู่1ช่วงตัวนะครับ กินข้าวครับแอดกินข้าวนำกันครับครับผมนะครับสวัสดีคุณโอกาสชดช้อยนะครับ เซิร์นแซบนะครับตามสบายนะครับแอดมินกินมาแล้วนะครับ กินแล้วก็เข้ามา เจอคู่นี้แข่งขันพอดีนะครับแต้มนะครับ10-5เกมเสิร์ฟของแจ็คนะครับ
10-5
เจาะเข้าช่องกลางไปกอเลียเปิดสวยนะครับโกมลไหลเข้ามาหัวเน็ตอู้ยกลูกนี้ถือว่า
เป็นมังกรเอได้แต้ม
ยกล้นก้ำกึ่งนะครับ แต่ก็ยังทำได้นะครับแก้ไขเฉพาะหน้าได้สำหรับกอเลียนะครับ ไล่มาเป็น6-10นะครับ คู่พิชิตเทอรี่เตะยังครับยังนะครับนอกรอบนะครับ <laughs> สวัสดีทางด้านของ ใครเอ่ย
6-10
น้องบีนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับ6-10เต็นมังกรเอได้เสิร์ฟนะครับกอเลีย อัดมาลูกนี้ออกหลังเยอะนะครับ
วัยรุ่นตาต่ำได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งวัยรุ่นตายต่ำนะครับ
เปลี่ยนแดนครับ
หนีออกไปเป็น11-6แต้มแล้วนะครับ11แต้มเปลี่ยนแดนอัตโนมัตินะครับทางด้านของเต็นมังกรเอมาอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนวัยรุ่นไต่ต่ำไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เกม21แต้มนับแบบแต้มไหลนะครับ ต้นระยองเชียร์เสกสรรครับนะครับครับผมคุณบุญยงโพแก้วนะครับเชียร์ทางด้านของทีมงานวัยรุ่นไต่ต่ำมานะครับไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วนะครับเสกสรรทับทองนะครับ
11-6
แต้มนะครับ11-6นะครับเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองอัดมาลูกนี้ไม่ข้ามเสียแต้มนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
เป็นฝั่งเต็นท์มังกร A นะครับ ไล่มาเป็น7-11นะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของโกมลต้นชาลีนะครับ7-11นะครับ
7-11
โอ้จังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
เสียแต้มนะครับเป็นวัยรุ่นไต่ต่ำขยับหนีออกไป12-7นะครับ ดีครับ สลับกันเสิร์ฟเลยครับใช่นะครับสลับกันเสิร์ฟนะครับนับแบบแต้มไหลนะครับ
12-7
แต้มนะครับ12-7เจ็กลอยแรงม้าเสิร์ฟมาไม่ข้ามเสียแต้มเหมือนกันนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
เป็นมังกรขยับไล่มาเป็น8-12นะครับ สวัสดีคุณสานิตจันจรนะครับเข้ามารับชมนะครับ เสกจับคู่กับเก่งไม่ใช่นะครับเสกสรรจับคู่กับแจ็คร้อยแรงม้านะครับ
8-12
เก่งนี่จับคู่กับทางด้านของน้องบอลนะครับวันนี้ก็มานะครับแต้มนะครับ8-12กอเลียเสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับเสียแต้มนะครับ
ลูกออก วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
ฝั่งวัยรุ่นไต่ต่ำขยับหนีออกไป13-8นะครับ จังหวะ ถ้านับแต้มต่อแต้มนี่ทางด้านของวัยรุ่นไต่ต่ำนี่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าสกอร์นี้ค่อนข้างจะห่างนะครับ
13-8
13-8นะครับเสกสรรทับทอง เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
ไล่มาเป็น9-13นะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของโกมลต้นชาลีนะครับ
9-13
แต้มนะครับ9-13เสิร์ฟไล่เส้นไปลูกนี้ตะก็ยังไงเอ่ยกรรมการ
ลูกออก
ลูกออกนะครับเสียแต้มนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
เป็นฝั่งทางด้านของวัยรุ่นไต่ต่ำขยับหนีออกไป13-8นะครับ
14-9
14-9นะครับขออภัยนะครับ14-9แจ็คลอยแรงม้านะครับ เสิร์ฟอาดมานะครับกอเลียเปิดโกมลลำเลียงไปโจนะครับแตะหยอดนิ่มๆนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
ไล่มาเป็น10-14นะครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเกมแล้วนะครับ ทางด้านของเต็นท์มังกรเอนี่
10
ตามหลังอยู่ถึง4แต้มนะครับ
14
10-14นะครับเกมเสิร์ฟของกอเลียนะครับ เสิร์ฟไปหาแจ็คเอ้าเปิดลูกนี้ ยังป้อนเข้ามาได้นะครับ อัดบล็อกลูกนี้ฉลับออกเสียนะครับ
วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
เป็นฝั่งทางวัยรุ่นไต่ตามขยับหนีออกไปนะครับ5-10นะครับ15-10นะครับ
15-10
แต้มนะครับ15-10นะครับเสกสรรจีมาหากอเลี้ยเปิดไม่ออกอีกแล้วนะครับต้องลากเล่นขยับตัวแล้วก็อัดไปติดบล็อกนะครับเสกสรรไหล โอ้ยยังได้นะครับโกมลขยับตัวรอสิ ทำได้ดีนะครับจังหวะนี้
เป็นมังกรเอได้แต้ม
ทางด้านของกอเลียนะครับ ไล่มานะครับ 11-15 นะครับ ถือว่าโชว์เกมเกี่ยวนะครับทางด้านของกอเลียลากเล่นได้ ทำได้ดีนะครับ รอบไหนแล้วครับรอบแรกนะครับเป็นรอบแรกคู่แรกเลยนะครับ <coughs> สวัสดีทางด้านของน้อง แซมบางนานะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็ยังพอมีลุ้นนะครับสำหรับทางด้านของเต็นท์มังกรเอนะครับ
11-15
11-15 นะครับ โกมลต้นชาลีนะครับ อัดไปหาแจ็คเปิดเสกสรรไหลชู สวยนะครับ
วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
เป็นฝั่งทางวัยรุ่นไต่ต่ำขยับหนีออกไปนะครับ 16-11 นะครับ <coughs> คู่ต่อไปนี้ยังไม่ทราบว่าจะเป็นทีมไหนแข่งกันนะครับ ยังไม่เห็นนะครับก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ
16-11
แต้มนะครับ 16-11 นะครับเสิร์ฟอัดมาโอ้โหลูกนี้เข้ายัดตัวทางด้านของโกมลต้นชาลีนะครับ
วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับทางด้านของวัยรุ่นไต่ต่ำนะครับ ขยับห่างแล้วนะครับสำหรับสกอร์นะครับ
11-17
แต้มนะครับ 11-17 เกมเสิร์ฟของกอเลียนะครับ อัดไปหาแจ็คเปิด หงายเลข4นะครับเสกสรรไหลเข้ามากระโดดถีบยัดตัวนะครับ
วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งวัยรุ่นไต่ต่ำนะครับ หนีออกไปเป็น 18-11 นะครับ เหลือ3แต้มเกมนะครับฝั่งทางด้านของวัยรุ่นไต่ต่ำนะครับ
18-11
แต้มนะครับ 18-11 เสิร์ฟมาหาโกมลนะครับยกไหลไปลูกช็อตนะครับเตะสวยนะครับ
เป็นมังกรเอได้แต้ม
เป็นแต้มของฝั่งเต็นท์มังกรเอนะครับ ก็เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางด้านของเต็นท์มังกรเอนะครับโดยโกมลต้นชาลีนะครับ ได้เสิร์ฟนะครับ
12-18
แต้มนะครับ 12-18 ตามหลัง6แต้มนะครับ โกมลอัดไปนะครับแจ็คเปิดเสกสรรไหล เตะท่วมนะครับเตะดีนะครับแจ็ครอยแรงม้าหมดสิทธิ์บล็อกนะครับสำหรับทางด้านของกอเลียนะครับ
วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
<coughs> ขึ้นนำเป็น 19-12 แล้วนะครับปลายเกมนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทางด้านของอดีตทีมชาติไทยนะครับเสกสรรกับแจ็คร้อยแรงม้านะครับนักตะกร้อลีก ฝั่งโน้นนะครับ
19-12
แต้มนะครับ19-12นะครับ2แต้มเกมนะครับ เสิร์ฟมาหน้าซ้ายยังอยู่นะครับกอเลีย เตะ ลูกนี้โดนบล็อกได้แต้มนะครับ
บล็อกดี วัยรุ่นไต่ต่ำได้แต้ม
ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ 20-12นะครับ ต้องพึ่งเกมเสิร์ฟของโกมลแล้วนะครับลูกสุดท้ายนะครับ
แต้มเดียวเกม 12-20
12-20นะครับ โกมลนะครับไล่เส้นไปโอเกมเลยนะครับเป็นฝั่งทางด้านของ
21 เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ ในเซตที่1 วัยรุ่นไต่ต่ำชนะ
ทีมวัยรุ่นไต่ต่ำเอาชนะ ทีมงานของ
21-12 นักกีฬาสัมผัสมือครับ
เต็นท์มังกรเอไปได้ด้วยสกอร์ 21-12นะครับ ก็เข้ารอบต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของเสกสรรทับทองอดีตทีมชาติไทยกับแจ็คร้อยแรงม้านะครับ ทีมแพ้ก็ตกรอบนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์ Facebook ของชิดภูพานนะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาตตัด ไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับในคู่ต่อไปนะครับ